วันนี้เราจะมาทำลายโนเกีย โนเกีย แล้วก็โนเกีย ซึ่งผมไม่มีแบบพวกของแบบใหญ่ๆนะผมมีแค่นี้ ของรูบิกนะ แบบ ผมแอบไปทำลายมาก่อนหน้านั้นผมก็เลยรู้เทคนิคแล้ว ก็ไม่ช่างแม่ง เฮ้ย มันเริ่มบุบแล้ว จะมือ1 นาทีเพราะผมแอบไปทุบมาก่อน อันนี้มันยังไม่ถึงไหนเลย หรือว่าเราต้องแงะตรงเนี้ย ที่จริงผมดูแผงภายในนะ ไม่ดีกว่าไม่อยากเสี่ยง ที่จริงมันเหมือนจะเอาของมาทำลายตัวเองเลย ไอ้เนี่ย ทุกเรา มาเพราะมันยักไกลกว่าแล้วมันทำให้ เราดูเหมือนจะจิ้มได้ดีกว่าแต่ ตรงนี้มันแหลมอยู่ และอีกอย่างหนึ่งมันบอบบางมันไม่ใช่เหล็กมันพลาสติก นะพลาสติกอ่อนๆนะมันไม่อ่อนดิ พลาสติกแข็งๆถ้าหักปุ๊บมันแตกเลยอะ IQ 300 V2 เฮ้ยบุบจริงเนี่ย รอกล้องดิเฮ้ย นอกกล้องแม่งบุบติดเจียว เนี่ยมันจุบๆรอเลย มันยวบแล้วอะ โอ้ยเยี่ยมต่อย ไม่น่าเลยกูไม่น่าดื้อต่อยมันเลย ไม่น่าดื้อจ้อน เบอร์กระทิกคือดมุงดราม่า นอนดีกว่า โอ้ย รับผิดชอบเสียทีนะแม่ ฟังทาง โอ้ย จริงๆนะผมอยากไปฟัง Rap is Now เพราะว่าผม อยากดู Rap My Minute ที่จริงก็ดูไปแล้วแต่อยากดูอีก ขอดูที่กล่องเนี่ยในกล่องของรูบิกคิวไม่รูบิกคิว รูบิกเนี่ยมันให้มา2ตัวซึ่งมันทำอะไร damage ไม่ได้เลย มันแค่ต้องเอามาต่อกันเฉยๆ เพื่อให้ได้ ชื่ออะไรวะ เป็นไงผมขอดูนี้ก่อน ไม่เกี่ยวกัน เฮ้ยเดี๋ยว หาก็เอาไปเก็บในกล่องซะ จะไม่เก็บกลับ เรากลับมาที่โนเกียดีกว่า ในหลังกล้องนะที่ไม่ใช่ ทุกคนดูกล้องนะคือมันแบบ มีรอยแตกนิดเดียว ไม่ใช่หรอกกูไม่อยากใส่แรงสุดอะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนิ้วกูหักเอา ไอ้เหี้ยถ้าไม่ปังนะ เหี้ย ซึ่งก็ไปปุ่มกดเหมือนเดิม มันทำไม่ได้นะ เอาว่าเหมือนแบตโดนถอดไปแล้วเลยแม่ก็แบตหมด โห เยอะนะ มันเยอะใช้ย่อยเหรอ ผมรู้สึกว่าน้ำหนักตรงมันมากกว่า มันหนากว่านิดนึงแต่มันก็มากกว่าด้วย มันทำให้เรา แรงสุดไม่ได้จริงแต่ไอ้ด้านเนี้ย มันหนามันหนักกว่าด้วย ตรงนี้มันจะบางกว่าเห็นไหม มันบางกว่านิดนึงแต่ตรงเนี้ยมันจะหนักกว่าจริงๆ ตรงเนี้ยจะบางกว่าเพราะมันไม่ใช่ของจริง คือแกะมามันเป็น มันเลยแล้วก็ ผมเริ่มเบื่อแล้วจริงนะ ถ้าเหลือ12 นาทียังไม่ได้ชิบหาย เอาเดี๋ยวแค่10 นาทีกูจะไม่ไหวแล้วนะเพราะวันนี้กูลงคลิปไปเยอะแล้ว แล้วไปดูคลิปหลังๆกูด้วยล่ะ บอกว่ากูระบายเกี่ยวกับพวกมึง คนที่มันด่ากูไปเยอะเลย เนี่ย ขาดกล้องไม่เอาไม่อยู่เลย เนี่ยโนเกียของแท้ไม่เอาแทบไม่อยู่อ่ะ แล้วกล้องไม่เห็นรอยอ่ะ นะ เห็นยัง แบบเหมือนแหลกนิดนึงอ่ะ อันนี้ก็ โหตอนนี้เห็นเลยโหแสงไฟมันเหมือนจะจ้าบเกินไปว่ะ เห็นไหม รอย ดูไม่ค่อยได้เยอะนะ แต่ฉันตัวใหม่01
หนูเปิดไฟทำไมลูก
ฮะ อ๋อผมทำไรโนเกียอยู่พ่อ โนเกียทำไมจะไม่แตกสลาย แล้วกูจะเว้นไว้ทำเกียอะไร โอ้โห สาเหตุหนึ่ง มันตีมันแตกแต่มันไม่ได้ทะลุไง ไม่ได้ว่ะอันเนี้ย โอ้เชี่ยนี่หนักกว่าเดิมอีก แบตกูเหลืออะไรเนี่ยแบตกูเหลือ21ไม่เป็นไรเลยแล้วมาดูใช่ทุบอันนี้ ทุบเทไม่สะเทือนไอ้เหี้ย แต่ว่ากูไม่ทำเครื่องนี้นะตอนแรกกูทำเครื่องนี้ไว้หนัก ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเลยกูทำ ไม่หนัก โอ้ย เหนื่อยด้วยกันเลย โคตรเหนื่อยเลย โอ้ยเหี้ยโคตรเหนื่อย ไอ้เหี้ยกลัวทุกคนเลย เธอปัญญาอ่อน ไม่ใช่เพราะอะไรแต่นะคือผมพักเพราะกูเจ็บนิ้วไอ้เหี้ย ผมขอไปห้องน้ำก่อนนะผมมาแล้ว พ่อก็สบายที่โคตรเหนื่อยเลย ทำไม กูถึงเหนื่อยขนาดนี้ ไม่จริงนะออกกำลังกายของผมมันเหนื่อยกว่าเว้ยเพราะแบบมันแทบจะไม่ได้พัก แต่กูยังบวมทำไม ต้องสักโลกนะ ระปอม ก็อย่าไปจำเลยเรื่องนี้เรื่องที่ผมพูดเมื่อกี้ เพราะว่าผมก็ไม่เรื่องน้ำหนักอะไรขนาดนั้น แต่เป็นตัวนี้ Spin fidget spinner ไอ้เหี้ยไม่แข็งกูดู กูไม่ งานเล่านี่นั่นนี่กูเล่น แล้ว โอ้ย มันจะตายแล้ว ก็ ขอพูดอีกสักรอบนะ บ๊ายบาย เพราะอะไรนะ ผมยังไม่ไปหรอก ผม ไม่ไป ผมจะเป็น41 นาทีก่อนค่อยไป ง่ายคือผมน่าจะต้อง อยู่กับคุณอีก1 นาที เพราะว่าผมไม่อยากให้คุณดูคลิปมันสั้นเกินไป ผมไม่อยากให้ทำไอ้นี่เหมือนคลิป short มันมีคนเคยบอกนะว่า คลิป react กูอะ0 บาทแน่นอน นั้นแม่มึงก็ศูนย์อะ ถ้างั้น พ่อแม่มึงก็ศูนย์ HP แหละ และอีกอย่างถ้ามึงเหยียดกู คนส่วนใหญ่ที่เหยียดกูก็จะ เสีย HP เพราะว่า ไปเหยียดใกล้งูจงอาง เพราะอะไรนะ คือ ไม่มีอะไรหรอก คือถ้ามึงเหยียดกูมันจะไม่ โดนอะไรเหรอ ไม่ มึงก็เหยียดกูไปสิ มึงลองเหยียดกูดิ เดี๋ยวกูเหยียดคืนแม่ง เออ พอเถอะ เพราะมันน่าพอแหละ ต้องบ๊ายบาย บ๊ายบาย